มาใกล้ๆยายหน่อย
นะ
ฮึดฮึดฮึดปงปงถึงปงปงถึงปงปงปง
โอ้
ได้แล้วนะคะแคน แคนหรือมันหยังบุมังหันไล่ยิงกันนี่นี่สองคน ฮะ
ทำไมไม่ได้ยิน
หรอ แม่ไม่ได้ยินหรอ เอาใหม่สิลูก <laughs> อมจำมับ อืม เอายังยัดเข้าไป โอ้ยอย่าเอาเนี้ยยัดเข้าไปเด้อ
ขอคอยลูกจะไปหาหมอเด้อ
โอ้ย อิหยังอ่ะ ฮะ
แม่เห็นไป เป่าแบบประดับเลย
ที่
เออปากวงแค่นั่งโอ้เลย
เก่งว่าสันว่างแล้วไปแล้วพี่น้อง มาหน่อยๆซ้ำนี่แหละ เก่งเถอะลูก <laughs> ค่ะ เก่งมัดจุแนว การปีนป่ายก็เก่ง ไอทิดข่อย อ๋อค่ะ พอดีบ่ได้ซื้อค่ะซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้จักใบบุ เก้าแฝด
แม่ ให้เกลือ ตายได้แข่งกัน
อะไรนะ เล่นอะไรแข่งกัน
ไหนชุดน้องพลอยน้องพลอยใส่ชุดอะไร อ๋อเก้าอี้ตรงนั้นออกให้เขาหน่อยจ้ะเขาออกมายากมากเลยอย่างนี้อยู่กับแม่
หลอดไปไหนอ่ะ
เอาก็เปิดไอ้คะหมุนอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเองหลอดหลอดอยู่ในนั้นเลยค่ะจ้าทำให้แม่ดูสิ เต้าเพชรทำให้แม่ดูหน่อยเวลาหลอดยังไง
โอ้โห
<laughs> น้ำก็ใส่ให้แล้วนั่น
สุดยอดเลย
แล้วก็ปิดยังไงแม่ดูแม่ดูดูเขาปิด
มีขอจานหน่อยค่ะ จานกับช้อน ส้อม ถ้วย
ดูดค่ะไม่ต้องยกค่ะ
ทั้งของหวานทั้งของข้าวเลยกัน
เฮ้ยข่อยก็กิน เขาก็
บอลเลย
ล่าสุดข่อยกินกับกล้วย
ช็อกโกแลต อันนี้หมูอะไรคะเนี่ย เหมือนเป็ดเลย แต่มีกี่แล้ว
เป็ดเป็ด เป็ด น้องได้กินอะไรอ่ะ
จ้า
แม่ไม่ถูกค่ะไม่ซื้อทำอะไรจ๊ะใครเล่นน้ำเนี่ยใคร
อืมทำที่บ้านได้ค่ะ อยู่บ้านค่ะแต่ว่าจะไปอัดเพลงตอนทุ่มทุ่มครึ่ง
หืม ไหนดูสิ ใคร ไอ้เต้าอีกแล้ว
ถ้าไม่ทำพรุ่งนี้
ไม่เอานะลูกมันลื่น อืม
ก็แกก็อยู่อยู่นะคะพรุ่งนี้
เต้าเพชร
หรือว่าเราต้องเข้าไปที่ร้าน
เดี๋ยวไปเอาทิชชู่มาเช็ดเร็วๆเอาทิชชู่มาเช็ดน้ำหนูอ่ะเต็มบ้านเลย
ได้ ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ช่วยอยู่กับลุง
แค่นอนแล้วค่ะตอนนี้
จ้า
ฟังเสียงหน่อยๆเอารถมาเจ้า
ทำไมมีเส้น
ได้ตุ๊กตาแล้วนะคะได้อ่า มีที่ระบายสีแล้วก็
มีที่ระบายสีด้วยเหรอ
มียายเก็บไว้ให้แล้วเพราะว่าตอนนี้เล่นไม่ได้ค่ะยังไม่รู้จักอะไรเลย
อ๋อเหรอ
จะเอาไว้ให้ตอนที่ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ใครจะกินไอติมบ้างเนี่ย
ซื้อเหมือนกันค่ะสี่สามออกสี่สองโอสองสี่
เออเดี๋ยวตัวไหน
เอ่อเก้าหนึ่งเลขล่าง
อืม
ข้างบนออก หกสี่สองโอ้ย อะไรไหม โอสองสี่หก
พี่วิทย์กินไหมเนี่ย
กินแล้วเอากินทาเจ้ายุ่งหันกินทา อะไรเจ๊พลอย
ชอบกินรสอะไรอ่ะแม่
มะนาวค่ะ
น่ากินแบบน้าติ
จ้ากินมะนาวไอศครีมก็ให้ขอให้เป็นรสเปรี้ยว
อืม
อ่ะ เหรอคะให้ยายเหรอลูก
แม่กินอะไร
เปล่า แม่ไม่กินอะไรหรอก
มีทุเรียนด้วยมีมะยงชิดมีมะม่วง
โนโนโน
สตรอเบอรี่
เอ่อกินกับหลานนี่แหละ
อืม น้ำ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 ไม่เอาหนูหนูหนูมีของเกี้ยวของตัวเองอยู่อันนี้ไม่ได้
เนี่ยอยู่เนี่ยในแก้วเนี้ย
เนี่ย นั่นนั่น
เนี่ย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 แก้วหนูอยู่เนี่ยเนี่ยมาเอาเล่น
ไปเลยไปเลย
น้ำนี่
พี่วิทย์กินไหมเนี่ยไอติมเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง น้ำหนักข่อยขึ้นอีกกิโลหนึ่ง